สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะ ลงไปเก็บแตงกวาในสวนครัวนะครับผม ที่ผมปลูกไว้เวลาว่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม ปลูกไว้ตอนที่ผมว่างๆงานนะครับผม ผมก็จะมาปลูกแตงกวาไว้หลังบ้านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเก็บ แตงกวาหลังบ้านเอาไปขายนะครับผม กินไม่ทันนะครับ แรกๆคิดว่าจะปลูกกินนะครับ ตอนนี้เหลือกินเหลือใช้แล้วครับผม ก็เลยเก็บขายนะครับ เพื่อใครบางคนที่มีที่เหลืออยู่นะครับ จะได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างกับผมนะครับผม อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าปลอดสารนะครับ ใส่แต่ปุ๋ยนะครับ ไม่พ่นยานะครับผม แมลงกินไปนะครับ กินได้นะครับ ไม่ฆ่าแมลงนะครับผม รดน้ำใส่ปุ๋ยแค่นั้นเองครับ ปลูกไว้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ นิดเดียวเองนะครับ แต่กินไม่หมดครับผม นี่ก็เป็นอากาศตอนเช้านะครับ แดดส่องนิดๆนะครับผม บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เย็นหน่อยๆนะครับ แรกๆเก็บไปแจกเขานะครับผม เขาบอกว่าเอาไปขายนะครับ แจกเขาเขาไม่เอาแล้วนะครับ ของฟรีเขาไม่เอาแล้วครับผม เราก็เลยตามใจ ขายก็ขายนะครับ ออกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ลูกอาจจะไม่ใหญ่ไม่สวยนะครับผม อันนี้มีออเดอร์นะครับผม เขาโทรมานะครับ เขาบอกเอามาขายเลยนะครับ ก็เลยเก็บนะครับ มีเท่าไหร่ก็เอาไปให้เขานะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เอามาใส่ถุงนะครับ เพื่อที่จะไปส่งเขานะครับผม กล้องตัวนี้มันเป็น GoPro นะครับ มันจะกระตุกหน่อยนะครับ มันกล้องคนละตัวกันไฟไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าตอนถ่าย กล้องอีกอันหนึ่งแบตเตอรี่หมดนะครับ ลืมชาร์จแบตเตอรี่ไว้